สวัสดีครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ทั่วโลกนะฮะ มื้อนี้ก็มีหลายเรื่องนะฮะสิมาพูดจากับพี่กับน้อง เก็บขาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาฟังความรู้สึกจากคำมอดพรขุนเดช หรือคำมอสพรขุนเดชเพชรบ้านแพงนะฮะ เรามาอยู่ใหม่ก็ให้กำลังอกกำลังใจเราหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย นะฮะ โอ้ แสดงว่าคำมอดเข้ามานี่ยกระดับ มาตรฐานของตลกสาวน้อยขึ้นมาหลายเติบเด้พี่น้องเนาะ เติมเต็ม ความตลกเฮฮานะครับ เข้ามาอีกหลายนะฮะ ก็มาฟังความรู้สึกของเรานะครับ เราสิเว้าไปแนวใดเอาฟังเบิ่งพี่น้อง
บอกพี่น้องสาวน้อยเฮาในวัด
สวัสดีครับ ก็มาว่าคุณเดชก็คือว่า คือมักอยู่แบบนี้ไหม
ครับ
รถก็มักดัดแปลงก็แก๊กๆไปเฮ็ด คือเอาที่ว่ามันสะดวกเจ้าของ
ครับผม
มันขึ้นมามันก็นั่งอยู่จังซี่แหละผมก็ มีแขกมาก็ได้นั่งในหยังกันจังซี่
ครับผม
ความสะดวกสบาย ความ คล่องตัวกับการทำงาน
ครับ
บ่แม่นว่าผมหอบจากรถไปกับไปหาหม่องนั่งเสร็จแล้วผมต้องหอบกลับมาหารถ ก็เอามันบนรถนี่แหละ
ครับ
เป็นที่ นั่งแต่งหน้าแต่งตาเจ้าของ
กินอยู่ได้ข้าวคั่วข้าวหยังไง
กินอยู่ก็มื้อนี้ยังบ่ทันได้กินเพราะมันบ่หิว
ข้าวคั่วข้าวหยังอ้ายคิดว่าอ้ายเป็นซุปเปอร์สตาร์อ้ายบ่กินบ่หยังบ่
บ่กินได้หมด
แม่นบ่อ้าย
หม่องใดก็กิน บ่ได้จำเป็นว่าผมต้องไปกินอาหารหรูคือผมไม่ชอบหรูหราอยู่แล้ว
ครับ
ถึงผมจะเดินทางผมก็หากินข้าวข้างทาง
ครับ
ส้มตำข้างทางไก่ย่างข้างทางสินะ
ครับ
อันนี้คือไอดอลไง ผมก็เหมือนกันอย่างเดียวครับผม ไม่กินอยู่สองอย่างครับผม
อะไร
บ่กินขี้แล้วก็บ่
น่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ไงเขาเรียกว่าช้าง5 บาท 10 บาทนั่น
อบอุ่นอยู่ดอกครับ มาอยู่นี่ก็ได้ก็สมกับที่เพิ่นเปิดประตูต้อนรับอยู่ดอกพี่น้องแฟนคลับของ FC ของอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เนาะ
สาวน้อย ครับ
สมกับที่ว่า เพิ่นเปิดประตูต้อนรับทุกคอมเมนต์ที่ผมอ่านผมภูมิใจ แล้วผมมีพลังมีกำลังใจที่จะทำงาน
แล้วเป็นจังไดพี่น้องซอยเราให้เด้อ กำลังอกกำลังเชียร์กำลังใจซอยเรา แล้วก็ ว่างแรงนะฮะ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่วง เที่ยงๆเนาะ ย่าพัดนะฮะย่าพัดเราก็เป็นหมอลำเก่าเนาะแต่ก่อนเราก็อยู่นำอังคณางคุณชัยก็สอนร้องสอนลำให้เราเด้เนี่ยเราอัดแผ่นมาเทื่อนึงแล้วเด้พี่น้อง ลาวแต่อยากหัว แต่อยากหัว ลาวก็มีมุกตลกของลาวอยู่ ยายพัด ลาวไปอัดแผ่นอัลบั้มหนึ่งนี่ล่ะ สมัยนั้น สมัยตาเทปคาสเซ็ตพู้นเนี่ยพี่น้อง เทปคาสเซ็ตพู้นแหม อัดแผ่นแล้วแล้ว กำลังออกแผ่น ลาวบัดแล่นนำผู้บ่าว ลาวว่า เป็นตาอยากหัวเนาะ ลาวแล่นนำผู้บ่าว ลาวเลยบ่ดัง <laughs> มื้อนี้ลาวก็เลยเอาความรู้มาสอนอีหล่าเฮานี่ล่ะ หัดร้องหัดลำเนาะ ลำเพลินนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศครับ ถามข่าวๆ ลาวเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด เอาเบิ่งพี่น้อง
ผม
จริงๆ แล้วกับอุ๋งอิ๋งนี่คือก่อนหน้าที่น้องจะไปกับ
แม่พัด
สาวน้อย คือว่ารู้จักหลานก่อนหน้านี้แล้ว คือไปมาหาสู่หลานตลอด มาก็เห็นแต่เพิ่นเปิดตู้ลำโพงน้อยก็ร้องเพลงเอิ้นย่ามาฟัง ว่าหนูร้อง
ตั้งแต่อยู่ทางตะการ
บ่ เถียงน้อย เถียงน้อยเถียงน้อย
อ๋อ เถียงน้อยนี่บ่
ตั้งแต่คอกงัว เอิ้นย่ามาฟัง กินส้ม กินตำบักแตง ตำบักหุ่งนำกันอยู่นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็
เป็นญาติทางใดครับ
พอดีอันแฟนนั่นกับพ่อเอกนั่นเพิ่นเป็นนามสกุลศรีคำคือกันค่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะ เพิ่นก็
นะครับ
เพิ่นก็มีศักดิ์เป็นอา
แม่พัด
แม่นๆ ครับผม
เอิ้นย่านะคะ เหมือนเอิ้นย่าสินะคะ นั่นล่ะ ก็มาจอบหลานเรื่อย แต่กี้ก็ก่อนที่เพิ่นสิขึ้นวงก็มาเรื่อยละ
อ๋อ
มาซ้อมเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่าให้สอนให้เพิ่นแต่พุ้นละ
ตั้งแต่บ่ทัน
แม่น แต่บ่ทันไปกับสาวน้อยพุ้นละ
บาดนี้
บัดนี้ก็เคยอัดแผ่นอยู่ที่เสื้อบ่
เคยอัดแผ่นบ่
สมัยตั้งแต่เสียงสยาม แผ่นเสียงเทป
เสียงสยาม เป็นเทป เป็น
แม่นค่ะ
คาส
แต่เป็น ได้อัดชุดหนึ่งบ่
อ๋อ
บัดนี้บอกไปว่ามาพอการ
นะครับ
แล่นนำผู้บ่าว
แม่พัด
โอ้
คุณป้าอังคณางค่ะ แต่ก่อนนั่นล่ะ
เพราะว่าอังคณางเราอยู่ทาง
แม่น
ทาง
จริงๆ แล้วป้าอังคณางเป็นคนสอนลำให้เด้ค่ะ เป็นคนสอนลำให้นะคะ
มันมีที่มาที่ไป
ลูกเอื้อน เนาะ ลูกหยังสินะ แต่ก่อนก็ร้องเพลงคือวัยรุ่นทั่วไปนี่ล่ะ
บัดนี้เฮ็ดเทปนี่จักปีแล้ว นับตั้งแต่พู้นฮอดปี
ตั้งแต่อายุ 18 เด้พ่อการ
18
ค่ะ จบ ม.6
แล่นนำผู้บ่าวตอนนั้น
โอ้ย นี่เจ้าเอาออกโทรทัศน์
นะครับ
บ่นี่
ทั่วโลกครับ
มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาก็ไปเล่นอยู่ขุขันธ์ ศรีสะเกษคือเก่าพี่น้อง พุ้นละติดเขมรเนาะ ขุขันธ์ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งคนพี่น้อง อากลากคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนทำการแสดงบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ครูหมอนอิงนะครับ เพิ่นก็ได้ไปไหว้พญานาคนะฮะ ทำพิธีไหว้พญานาค พุ้นพ่อโจ เบิ่งเอาพี่น้อง พ่อโจ
โมทนา สาธุ
พ่อโจคู่หมอนอิง น้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ กำลังเดินมาไหว้พญานาคนะฮะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ให้เจริญรุ่งเรืองปังๆ นะฮะ คนมีบุญพี่น้องเอ้ย พ่อโจกับน้อง พ่อรักคู่บุญ พ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้องเนาะ พ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้องเนาะ กำลังอกกำลังใจแฟน FC พี่น้อง ให้กำลังอกกำลังใจลาวเด้อ บุ้ย อารักขาอยู่ข้างหลังพี่น้อง อาชิตะ พ่ออาชิตะ <laughs> บ่ธรรมดาเลยนะ สอดแจ้ง พ่ออาชิตะนี่แผนกอาหารสิงโต
อุ๋งอิ๋งมา อุ๋งอิ๋งมาไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่า
พ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้องเนาะ กำลังอกกำลังใจแฟน FC พี่น้อง ให้กำลังอกกำลังใจลาวเด้อ ช่วงทำการแสดงพี่น้อง โอ้ย น้องอุ๋งอิ๋งออกมาเบิ่งงามบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ น้องอุ๋งอิ๋งนับเก่ง นับมื้อเก่งขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ดราม่าก็เว้าให้น้อง โอ้ย ผู้ดราม่าก็ได้เนาะ สร้างประเด็น สร้างกระแส สร้างเรื่องสร้างราวอยู่บ่หยุดบ่ยั้งเนาะพี่น้อง ผมก็งึดคือกัน เบิ่งดีๆ ก็บ่เบิ่ง ย่อย่องคนมันสิเป็นหยัง ถ้าน้องเฮ็ดผิดก็ยังว่าผิดนะนี่ น้องก็คืออยู่ซื่อๆ อยู่ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดซั้นดอก เว้าให้แนวนั้นแนวนี้พี่น้อง ดราม่าเป็นตาหน่ายบ่ พุ้นน่ะว่าน้องหน้าคือลิง พัดว่า เสียงคืองัวเบ่งขี้ พัดว่า เป็นตาหน่ายบ่พี่น้อง ปวดหัวนำดราม่า เอ้า ก็คือหลวงปู่สุข เพิ่นบอกไว้เนาะ ให้โอวาทกับอีหล่ามื้อนั้นล่ะ ลาวว่าให้ปล่อยผ่าน บ่ต้องไปสนใจ อันนั้นคือเป็นมารนะฮะ คอมเมนต์บ่ดีคือมารเด้พี่น้อง นั่นล่ะมาร เฮาอย่าไปต่อล้อต่อคำต่อเถียง ปัดผ่าน บ่ซั้นก็บล็อกไปเลยพี่น้องเนาะ โอ้ บ่ไหว ฟังเบิ่งหลายเฟซหลายอันนี้ อันอิหยังก็ยูทูบแหม ช่องใดก็มีแต่เว้าเรื่องดราม่า ผมน่ะปวดหัวนำ เอามาเบิ่งอีหล่าพี้ รับมาลัยพี่น้องเป็นจั่งใด พุ้น มื้อนี้มาลัยก็อาญะคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแฟนคลับแฟน FC พุ้นน่ะ เต็มอากลากคือเก่า บ่ว่าสิไปแสดงอยู่ที่ใดหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ คนเต็มสาวน้อย ผู้ลางคนก็ไปด่ามาว่าสาวน้อยกระแสลงพัดว่า ไปเกาะกระแสดำดงพัดว่า โอ้ ปวดหัวพี่น้อง ปล่อยผ่าน เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งด้วยสายตา อย่ามีแต่เว้า ผู้ด่ามานั่น เบิ่งแน่นี่ มาเบิ่งจักเทื่อไปสาวน้อย บ่เคยมาเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อพี่น้อง หังนั่งเว้าให้เขาเจ้า เสียงน้องอุ๋งอิ๋งก็บ่เคยมาฟังหน้าเวทีจักเทื่อซุมเว้า แล้วก็ไอ้อิหยัง ว่าเขาเจ้ากระแสลงซี้ ก็บ่เคยมาเบิ่งว่าคนเข้าหลายเข้าน้อย ได้เว้าก็เอา สร้างกระแสให้เจ้าของ สร้างยอดวิวให้เจ้าของ คันเว้าแนวนี้แล้ว คนแฟนคลับแฟน FC ของสาวน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นซะเด้ เพิ่นได้ยอดวิวหลาย มีรายได้หลายซะเด้ ความคิดเพิ่นน่ะ ก็เลยได้เว้าจั่งซั้น ผมฮู้อยู่นะครับ บ่ไปสนใจพี่น้อง มีเบิ่งอีหล่าพี้ พุ้น รับมาลัย เป็นได เบิ่งเอา ตาแตกบ่มึนติ หรืองึดหลาย โอ้ เจ็บขาปานใด ผมก็ได้มาเว้าพี่น้อง อดเอา ผมเห็นคอมเมนต์นั่นคอมเมนต์นี่ ผมก็บ่อยากเว้าหลายดอก เบิ่งเอาบัดนี้ นี่ คนเบิ่งเต็มอาญะ คือเก่านะฮะ อันนี้อยู่ขุขันธ์นะครับ เมื่อคืนนี้ ก็จบไปด้วยดีนะครับ ผมนี่เบิ่งสาวน้อยมาตั้งแต่สมัยพ่อสงกรานต์พุ้นนะครับ แม่สุภาพพุ้นเด้ ผมเป็นแฟนคลับมาแต่พุ้นเด้ แล้วก็มาบอสโจ บอสโจมาบริหาร ผมก็ได้เริ่มติดตามบักคักเลยบัด เพราะว่าบอสโจลาวถ่ายไอ้ลงยูทูบนะฮะ ลงเฟซ ลงโลกโซเชียลนี่ละ ลงยูทูบ แล้วก็ลูกน้องผมอาทิตย์ พ่อพญาอาทิตย์นั่น ลูกน้องผมนั่น แต่ก่อนอยู่นำกันเนาะ ผมมีวงดนตรี อาทิตย์ปานี สมัยตะกี้ ที่บอสโจลาวมาบริหารใหม่ๆ ไหมครับ 8-9 ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ นั่นล่ะ ผมก็ติดตามมาตลอดแต่พุ้นล่ะครับ จนว่ามาพ้ออีหล่านี่ ก็เลยมาทำยูทูบ ก็บ่ทันได้ทำโดนดอก หว่าง 5 เดือน 4 เดือน 5 เดือนขึ้นหลังนี่ล่ะ เฮาก็เริ่มเฮ็ด รายได้ก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ซอยแหน่เด้อ ซอยเบิ่งแหน่เด้อ ซอยเบิ่งช่องแหน่ <laughs> พอได้เงินมาเลี้ยงหลานอยู่นี่ล่ะ มีหลานน้อยผู้หนึ่ง พอได้ซื้อขนม พอได้ให้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นหยังดอกครับ มื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เฮ็ดการเฮ็ดงาน เดินทางไปไสก็ปลอดภัย สวัสดีครับ